ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับพ่องัวครับ เอ เอฟ ซี พ่อวัวฝันแม่นเนาะครับเนาะ งวดที่ผ่านมาครับ ห้าศูนย์เก้า ครับโอ้คำถามมันตัดเลนครับเลขเก้านี่บ่าวแอมเราทงก็บอกอยู่ว่าอันต้องหมุนขึ้นเป็นเลขหกนำเนาะครับเนาะคำถามมันตัดเลนก็ถือว่าไม่โชคครับ เอ เอฟ ซี เป็น ศูนย์หกศูนย์หก ทันทีครับมาเมื่อนี้ครับ เอ เอฟ ซี ต้องตามต่อครับพ่องัวของเฮานี่ครับเพิ่นเห็น เพิ่นฝันเห็นพระอาจารย์ครับ เอ เอฟ ซี พระอาจารย์ที่มรณะไปแล้วครับพระอาจารย์ที่มรณะไปแล้วครับท่านพระครูครับ เอ เอฟ ซี อยู่บ้านพ่องัวล่ะครับ เอ เอฟ ซี มาเข้าฝันครับกวักมือบอกเลขครับ กวักมือบอกเลขสองตัวครับสามตัวนำครับ เอ เอฟ ซี สิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะตอนนี้บ่าวแอมเราทงก็เดินทางมาหาพ่องัวเป็นที่เรียบร้อยครับ อยู่ในบ้านพ่อหญิงคือเก่าเนาะครับเนาะเพิ่นมาหาเสี่ยวครับต้องมาติดตามกันครับงวดวันที่หนึ่ง ครับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เอ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะไปถามพ่องัวกันครับ สวัสดีครับพ่อวัวครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะพ่อวัวสวัสัดีค่ะ
บ พ่องัวกับฝันแม่นคือกันครับพ่อหญิงล่ะครับเป็นเสี่ยวกัน
ค่ะ ถือให้เอฟ ซี เบิ่งนะคะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะเนาะ
นี่ครับ งวดที่ผ่านมาพ่องัวเพิ่นบอก
เอาขึ้นทึ่งๆนะคะคุณพ่อ
เพิ่นบอก
ค่ะ
ห้าศูนย์เก้าเนาะครับเนาะคันถามแม่นตัดเลนคันถามหมุนเลขเก้าขึ้นไปเป็นเลขหกนี่ก็ต้องศูนย์หกแหละครับ เอ เอฟ ซี แต่ขอจังๆเนาะครับงวดนี้ขอจังๆเด้อครับพ่องัว ครับผมโอ้ยสุดยอดเลยครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ฝันแม่นครับนี่ล่ะคนมีศีลธรรม เนาะครับเนาะ คุณพ่อวัวฝันแนวไหนครับเว้าสู่ เอ เอฟ ซี เพิ่นฟังนะครับคุณพ่อ
ฝันเห็นอาจารย์
อาจารย์
เออ
อืมอาจารย์ไหนล่ะครับพ่องัวครับ
อาจารย์อยู่ แถวบ้านแถวเฮานี่ล่ะ
อาจารย์นี่เป็นพระหรือเป็นครูหรือเป็นหยัง
เป็นอาจารย์เป็นพระครู
เป็นเป็นพระครูอืม
เออบ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อ
อืมเป็นเจ้าอาวาสอยู่บ่ล่ะครับ
เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสและเป็นเจ้าอาจารย์เป็นพระครู
โอ้ท่านพระครูโอ้บ่ธรรมดาเดะนี่ครับเป็นพระครูนี่เนาะ
เคย เคยอันนี้เพิ่น เคย อันนี้พัดถากเพิ่นแต่กี้เพิ่น
เคยปฏิบัติปัฏฐากรับใช้เพิ่นดูแลเพิ่น
เออฝันว่า เพิ่นควักมือใส่
อืม
เออ
เพิ่นควักมือเอิ้น
เออเพิ่นควักเข้าไปหา
ป๊าดโธ่
บ่เคยฝันจักเทื่อจักว่าจักปีจักชาติ
อืมครับ
ฝันตั้งแต่เรา มรณะไปพู้น
โอ้เพิ่นมรณะแล้ว
มรณภาพ เออ
ครับอืม
ว่าเพิ่นนั่งพิง กำแพงโบสถ์
ครับ
เพิ่นเพิ่นควักมือไปหา มานี่โยมๆเพราะว่า ให้ ของดี
อืม
เพิ่นใส่ใส่ของดีเพิ่นว่าเพิ่นว่าอันนี้ ลองเบิ่งเด้อเจ็ดเก้าเพิ่นว่า
ลองเบิ่งเด้อเจ็ดเก้า
เออ
ของดี
ของดีเพิ่นว่าเออ
อืม
แต่ก็ตามความฝันนั่นล่ะ
ครับ
เพิ่นก็ให้ ปองเดียวนั่นล่ะแต่ให้
สามตัวเพิ่นให้ปองใดล่ะครับพ่องัว
เพิ่นบ่ได้ให้สามตัว
เพิ่นบ่ได้ให้
เออ แต่ก็เพิ่นก็ให้นำอยู่ดอก แต่ก็ซื้อไว้ลองเบิ่งอันนี้เจ็ดสี่สาม
ไผให้เจ็ดสี่สามนี่ครับรองไว้นี่ครับ
ก็อันนี้ อันนี้ อันนั้นล่ะ อันนี้โตอันนี้เพิ่นให้ตัวล่างมัน
ตัวรองไว้
ตัวเออรองไว้อันนี้เจ็ดสี่สาม
โอ้ รองไว้แนวใดน้อหมายถึงว่าก็ก็รอก็รองกันไว้นำแหน่จักหน่อย
กันไว้กันไว้ ค่ะ
กันไว้
แต่เพิ่นมั่นใจนี่ก็คือสองตัว
สองตัวจักสิล่างบนเท่านั้นล่ะ
ตัว ตัวใดก่อครับ
เจ็ดเก้านี่
เจ็ดเก้าโอ้อย่าลืมหมุนขึ้นเป็นเลขหกนำเด้อครับ
ค่ะ เจ็ดเก้า เจ็ดหก
ครับหรือว่า
เพราะว่างวดที่ผ่านมาให้ศูนย์เก้าก็ยังศูนย์หก
แม่น ครับแต่เจ็ดสี่เก้านี่อันรองไว้ว่าซั่น
ลองไว้
โอ้ครับๆ
เจ็ดสี่สามค่ะ
เจ็ดสี่สาม
ค่ะรองไว้
ครับ
กันไว้
กันไว้แต่เพิ่นก็บ่อยากบอกสามตัวเนาะเพิ่นว่าให้กันไว้ซื่อๆ
เพิ่นให้แต่สองตัวติเพิ่นว่าให้อันนี้เพิ่นก็ควักมือไปหา
อืม ครับ
แล้วอันนี้เพิ่นก็ให้อันนี้ให้อันนี้ซื้อลองเบิ่งเพิ่นว่าเจ็ดเก้าเพิ่นว่า
อืม ครับเจ็ดเก้า
อันก็ปองเดียวนั่นล่ะ
ตัวใดก่อครับที่ที่ว่าอันรองไว้นี่ครับ
อันนี้ก็ลองเบิ่งอันนี้เจ็ดสี่สามเบิ่ง
อืมครับอ้าวแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ เอฟ ซี กับพ่องัวเพิ่นเคยเข้ามาบอกเข้ามาฝันนี่ก็ส่วนมากสิแม่นเดะครับฝันเห็นท่านพระครูเนาะ
บ่เคยฝันเห็นจักเทื่อนั่นล่ะจังว่าอยู่แปลกๆอยู่มื้ออันนี้
อืม
คุณพ่อหยึงตั่วเพิ่นฝัน
วันพระพอดี
ที่ว่าเข้าตรงเป๊ะเลย
บ่ ครับ
ค่ะ
พ่องัวก็ฝันแม่นครับ
ค่ะ
ผู้เฒ่าผู้แก่ฝันแม่นเนาะครับเนาะท่านพระครูนี่เพิ่นก็อยู่บ้านเดียวกันกับพ่องัวบ่ครับ
เออเราก็เสียแล้วล่ะก็บ่เคย
อืมมรณะแล้วครับ
ปรากฏตัวจักเทื่อพวกว่าอันนี้คืนวันพระก่อนวันพระนั่นล่ะ
อายุเพิ่นรู้บ่ครับจักปี
อายุเพิ่นแปดสิบสองปี
อายุแปดสิบสองปีครับจดไว้นำแหน่ครับ เอฟ ซี เพราะว่าอาจสิมาอายุเพิ่นก็ได้เนาะพ่องัวเนาะเพิ่นมรณะแปดสิบสองปีครับ
แม่น
เอฟ ซี
แปดสิบสองปี
ครับเพิ่นควักมือเอิ้นพ่อใหญ่งัว
เออเพิ่นควักเพิ่นนั่งอยู่รอบโบสถ์เออก็ตัวฝันอันหลีตัวนี้ฝันบ่แม่นได้อันนี้ตัว
ควักวับๆเลย
เอฟ ซี จั่งซั้นจั่งซี้
ครับครับ
เออก็ฝันก็ว่าฝัน
ครับแม่นๆๆครับ
ให้โอ้ยให้เป็นไปก็ได้ก็ฝันอันหลีบ่เคยเห็นจัก
เออบ่เป็นหยังดอกครับฝันก็คือฝันเนาะครับเนาะ
ก็บ่ได้ว่าขายหน้าขายตาพี่น้อง
แนวทางถูกบ่ถูกก็บ่ว่า ครับ
อืมก็ฝันก็ว่าฝัน
ครับ
มันก็เคยก็ให้
มันก็เคยถูกเนาะ
คิวหลายงวดอยู่ดอก
ก็คิวหลายงวดนี่งวดนี้ก็เข้านี่
เข้าหลายงวดผีแม่หม้ายก็เข้าเนาะค่ะเนาะ อันนี้
แม่น
อันนี้ผีหยังก็จำบ่ได้
อัน อันนี้ผู้ใดมาบอก
ผีพระธุดงค์บ่
พระธุดงค์หรือไผมาบอกกับพ่องัว
อันใด
จำได้บ่ห้าศูนย์ ห้าห้าศูนย์เก้านี่
โอ้นั่นน่ะพระธุดงค์
โอ้พระธุดงค์
พระธุดงค์
เออให้
โอ้ครับครับ
มาบอก
ให้ห้าศูนย์เก้านั่นล่ะ
อืมคันถ้าแม่นผู้เอาเป็น
มันก็หันบ่ได้หันหัวหัวลง
เนาะบ่ได้
แต่ว่าในคลิปคุณพ่องัวบอกให้หันหัวอยู่
เด้
บอกครับหัวอยู่แต่เอฟ
ค่ะบอกให้กลับหัว
ซีเฮาก็สิบ่อันนั้นติล่ะ
เออ
ค่ะ
เพราะว่า เอฟ ซี มักตรงๆเลยเนาะ
ค่ะ
แต่กลับขึ้นเป็นเลขหกนำแน่เด้อครับนี่ๆๆๆเจ็ดเก้าหรือว่าหกเก้าเนาะครับเนาะ
เออก็เป็นไปได้
เอ้ยอิหยังก็เจ็ดหก
เจ็ดเก้าหรือเจ็ดหกค่ะ
ครับ
เจ็ดเก้าล่ะเพิ่นให้เจ็ดเก้าให้ลองเบิ่งเจ็ดเก้าเพิ่นว่า
อืมครับถือครับพ่อใหญ่งัวคนฝันแม่นจั่งใดอีกครับพ่องัวความเคลื่อนไหวของผีต่างๆผีแม่หม้ายมาหาบ่ครับ
บ่บ่
บ่มาเลย
บ่
อืมครับ
ฝันอันเดียวเลยล่ะ
ฝันอันเดียว
เออฝันนี่ล่ะฝันอันนี้บ่เคยฝันจักเทื่อ
ครับ ครับโอ้ยขอบคุณพ่องัวหลายๆครับขอบคุณครับพ่องัวครับผม
ขอบคุณค่ะพ่อวัวขอบคุณค่ะ
อ้าวเดี๋ยวสิให้ เอฟซี เบิ่งตัวเลขเนาะครับนี่เดี๋ยวเอามาผีก่อนเด้อครับพ่องัวพ่อวัวงวดวันที่หนึ่งครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่งัวครับวันที่หนึ่งกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เอฟ ซี แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะเจ็ดเก้าเจ็ดเก้าครับอายุพระอาจารย์ที่เพิ่นมรณะไปครับที่เพิ่นมรณะไปนี่ครับแปดสิบสองปีครับ เอฟ ซี หรือว่าตัวร่องไว้ว่าซั่นร่องไว้จักหน่อยเจ็ดสี่สาม เจ็ดสี่สามเนาะขอให้มีโชคใหญ่ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกับพ่องัวของเฮาครับมื้อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับบ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับสวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่เลยเลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ